เห็นปลาปลาเยอะแยะเลย ไปไปอยู่กับพี่เกียร์ไปหาพี่เกียร์ กลัวอะไร
อ่าอ่าอ่า
นี่รถนี่นี่จะเสร็จ
ไม่ใช่พูดว่าบัวนะพูดว่าบัว
ปัวนี่นี่เดี๋ยวจะเสร็จเอานี่เลี้ยงปลา
นี่อาหารให้มันกลัวอยู่กลัวกลัว
นี่นี่นี่
แล้วแม่ไปอยู่ไหนกันอ่ะ
ตัวไม่เล็ก
อ่ะ
ฮะ
แล้วแม่ไปอยู่ไหนกันอ่ะ
แม่ก็อยู่ศาลากันน่ะ
ไม่เห็นมีคนเลย
นี่นี่นี่ เกียร์เอาร่มไปให้น้องไม่เอาละ นี่เห็นปลาไหมเห็นไหมเอาพ่อจับมือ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 นี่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 เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนพ่อจับมือ นี่ไม่กลัวไม่กลัวนี่นี่ โอ้โหดิ โอ้ดิโอ้ย อืม อืม อืมดู ดู อืม